ผมนายณัฐพล อุปรีที รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกสามศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ด ภาควิชา เอ็ม เอ อี ปี สาม ครับ วันนี้จะมา present งานที่มีชื่อว่าหัวหัวต่อเบาะนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานสำเร็จรูปก็เป็นอย่างนี้ หัวต่อเบาะจักรยาน โอเคมาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะครับ แล้วก็สเก็ตรูปตามนี้ นี่ครับ ตามนี้เลย ถามว่าตรงนี้ทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดู ก็วาดวงกลมมาวงหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตัด จะใส่ จะตัดเท่าไหร่ก็ว่าไป คราวนี้เราใช้คำสั่งนี้ตัด ลากผ่านไปเลย นี่ครับ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ ลบออก ก็พอได้รูปหลังล่างรูปร่างอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็ใช้มาใช้คำสั่ง extrude นะครับ มันก็จะได้อย่างนี้ อ่า ดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมาก็ระยะตามนี้ครับ ติน feature one direction โอเค ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไป ผมมาออกแบบ ผมมาสเก็ตบนเพนไอบนเนี่ยครับ บนฐานเนี้ย หน้าตัดเนี้ย ออกแบบมันใหม่ เสร็จแล้วผมก็ใช้คำสั่ง extrude คือไอ้เส้นนี้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้คำสั่งตัดอะไรเมื่อกี้ที่ผมทำอะ แต่ว่าก่อนก่อนที่จะก่อนที่ไอ้เส้นรอบวงเนี้ยมันจะกลายมาเป็นเส้นสเก็ตได้ เราต้องกดตรงนี้ก่อน convert entry นะฮะ ผมกดให้ดู คลิกเส้นนี้ สมมุติ แล้วก็คลิก convert entry แค่นี้ครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นสเก็ตให้เราวาดรูปต่อล่างมันได้เลย ผมก็ทำตามนี้ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็ใช้คำสั่ง extrude จากรูปนี้นะครับ มันจะได้รูปนี้ อ่า ด้านนี้ก่อน ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม ผมสร้างจากสร้างจากฐานเดิม แต่คราวนี้ผมไม่ได้ต้องการข้างล่างแล้ว ผมเลย invert มันลงมาทับอันเก่า พอเข้าใจไหม ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป ผมใส่มุม เฮ้ย ผมลบมุม ลบมุมแบบ แบบใหม่ที่ อ่า เป็นอย่างไงครับ คือ มันจะมีสาม สาม surface surface แรกเนี่ย ผมให้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ครับ surface แรก เห็นไหม slice slice surface หนึ่ง surface ที่ สีม่วงก็คือตรงนี้ นี่ สีม่วง surface สุดท้าย surface สีชมพูคือข้างล่าง อ่า ข้างล่าง นี่ครับ จะสังเกตว่าสาม surface เนี้ย มันตั้งฉากกัน มันก็จะเอนตามนะฮะ ตรงนี้เอนไปอย่างเงี้ย ลึกล้ำมากนะครับ คำสั่งนี้ ทำนองเดียวกันครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็เจาะรูนะครับ ไม่มีอะไร นี่ครับ พอได้อย่างนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเจาะรู แค่นั้นเอง คำสั่งก็นี่ โฮวิสาด แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอะไร ทักอเจาะทะลุ แค่นี้ครับ ประมาณนี้ ก็เสร็จ ง่ายไหมครับ ที่เหลือก็แค่ลบมุม โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ จนจบครับ ขอบคุณมากครับ